เนี่ยพวกจอมแหงมันทั้งนั้นเลยวะเนี่ย อ๋อยิงลายเหรอครับพี่
แต่จะหมดแรงอันนี้ เข้าไปทำไมในป่า
ลายหมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ข้าวหิวข้าว ตับได้
โอ้โห เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับอุ้ยน้ำน้ำน้ำ
ต้องต้องหยุดก่อนดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวทีนึงพี่เอ้า แม่ เดี๋ยวพี่เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ดับเครื่องก่อนดีกว่าไหม
เออดับเครื่องก่อน ภาพมันฟ้องนะเนี่ยกระทิงลายหมดขนาดนี้เลยเหรอ
เยอะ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 เย็ดเข้หรอมาทุบ
หมดขนาดนี้เหรอกระทิงลายเนี่ย
นี่ดีกว่า โอ้ทางเขาทำไว้ แล้วก็มาทำขี้เกลือ
เอา
หาที่พักเลย
โอ้
ลืมยิงไปนู่นแล้ววนนี่อ่ะ
ทำไมทำขี้เกลืออะไรก็ไม่รู้หมดเลย
เออ
อะไรเนี่ย ใครออกแบบสนามเนี่ยชีวิตสบายเลย
เอาเลยพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวขึ้นก่อน
ไปเลยครับไปเลย
เดี๋ยวพี่
ลงเขาลงกัน
ชุดไปเลย เอาจะจอดจะจอด
มาที่เดียวกับเราเลยป่ะ
จอดไม่ได้ จอดไม่ได้
คอมเลยคอมเลย ที่เดียวกันเป๊ะ
ยาวเลยใช่ไหม
หาที่พัก
ลงนี่ครับ ลงลงนี่เลย
เราก็หาจังหวะว่ามันหักไง
อ้าว
เอาลง ทิ้งเลยทิ้งเลยไป
ทิ้งเลยทิ้งเลยพี่ปล่อยเลย
ไปดันเลย
ดับเครื่องเลยเดี๋ยวเก็บเก็บลงไปก็ได้ครับเดี๋ยวลงนอนนอน
โอ้โหไม่อยากได้เลยรถเนี่ยตอนนี้
โอ้ล้มตอนจอด
โอ้อีเขียวแม่งล้มตรงนี้กันหมดเลยพี่วัด
อ่ะดันโต๊ด ขอโทษนะพี่
ขาวแม่งทิ้งรถเลย
อะไรนะ
ผมไม่เอารถ
ไม่ไหวกี่
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
ไม่ไหวกี่
ขับเลยหมอ
โอ้
เอาลงไปจอดข้างล่างเลยพี่
ยิงยาวมาด้วย
ไม่ได้พักเลย
คิดว่าจะเจอ
<laughs> เอา service ก็หมดเหมือนกัน
เราวินก็ไปด้วย
หลายคันแล้ว เดี๋ยวผมหาที่จอดให้ก่อนนะพี่
ครับครับผม
เขาจะขึ้นมา
ทิ้งไว้เลยพี่ทิ้งไว้เลย
จากนี่ผมก็ล้มตรงนี้เลย
ไอ้เหี้ย
ยังไปไม่ได้เลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยโอ้ยเต็มที่เลย
เก่ง
โอ้ยเต็มหัวเลยเหี้ยเต็มที่เลย ฟัง
เอาช่วยกันหน่อย
เดี๋ยวก่อนพี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
อ้าว
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ยกไปสองคัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่มึนหัว
ผมหมดแรงแล้วเนี่ย
เอายกยกหน่อยเดี๋ยวน้ำมันมันไหลออก
ได้ได้ได้พี่
เหี้ยเอ
โอเค้
ย โอ้ยค้ำไม่ถึงไง พอค้ำมันไม่ถึงแล้วมันหลุด
โอ้ย โอ้ยยางหน้ามันลื่นพี่อย่างงี้
ก็ใช่ โอ้โห มึนหัวเดี๋ยว
ตั้งขาตั้งก่อนดีกว่ามั้ง แรงเลยเลยแย่แล้วเว้ย
ก่อนเดี๋ยว
ไปไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ เกงมันแตกตั้งแต่ตอนลงเขาทางขาแตก
เอา พักก่อนพักก่อนพักเอาแรงก่อน
ผมว่าต้องอีกคันแน่เลย
โอ้ยรถรถเล็กรถเล็กรอดได้ขา ขามันถึงไง
อ่าจะรอดอยู่แล้วต่อไม้ทำพิษกูอีก
เอาเถอะครับเดี๋ยวก็ยังไม่หายเนี่ย
ไป
ช่างเอารถใครมาขี่วะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวตามพวกก่อน
เสียเสียการทรงตัวเลยพี่เออ